คืนตื่นเช้ามาปรากฏการรุ้งรุง้งซ้อนการสงสองตัวเลยนะคะไพอจังน่าจะเห็นทั้งหมดนะ่ะเพราะว่ามันติดบ้านกันเลยสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้าปรากฏการธรรมชาติตจังนาจะเห็นทั้งหมดนะ่ะเพราะว่ามันติดบ้านกันเลยหลังฝนตกนะคะเนาะอีกอีกตัวหนึ่ง ค่อยเลือนลางแล้วนะคะเพื่อนๆค่อยเลือนลากหายไปแล้วนะคะค่อยเลือนลางยงามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝังห้วยทางโน้นเดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหมก้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมล่ะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบายบายค่ะอเพื่อนๆโอ้โหสวยประมาณนี้เนาะ ปรากฏการธรรมชาติปรากฏการหลังจากฝนตกนะคะเพื่อนสวยงามมากนะคะหลังจากฝนตกมื้งคะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบายยค่ะหลังแล้วนะคะที่อยูุ่ดลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะอือ หลังจากฝนตกนะคะเนาะสวยงามเลยอาเพื่อนๆโอ้โหสวยประมาณนี้เนาะปรากฏการธรรมชาติปรากฏการหลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะ หล,ล,ลังจากฝนตกมันรุ้งลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ําตรงไหนหรอรุ้งลงกินน้ําตรงไหนเหรจ้ารุ้งกินน้งนาง,นนงามเทื่อนดูซิมีซ้อนกันเลยครับเพื่อนๆรุ้งตัวใหญ่นะคะรุ้งใหญ่มากเลยจ้าชจังน่าจะเห็นทั้งหมดนะเพราะว่า <laughs> มันติดบ,บ้านกันเลย <laughs> ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วยเดินตามรุ้งสิคะวารก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วยเดินตามรุ้งสิคะวาละก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบายยค่ะอันงดงามนะคะ นะคะเพื่อนๆจ้าสวยงามมากเลยจ้าสวยงามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝั่งห้วยทางโนนเจริญนะคะฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะสวยงามมากเลยจ้าลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ำตรงไหนหรอรุงลงกินน้ำตรงไหนหรอจ้ารุงกินน้ำงามเท่ บางแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะอืมอ่าเพื่อนเพ<ๆ><ๆ>ื่อนโอ้โหสวยประมาณนี้เนาะอืปรากฏการธรรมชาติอันงดงามนะคะนะคะ<ๆ>เพื่อนๆจ้า สวยงามมากเลยจ้าคืนตื่นเช้ามาปรากฏการรุ้งรุ้งโซนการสงสงตัวเลยนะคะอันงดงามนะคะนะคะเพื่อนเพื่อนจ้าสวยงามมากเลยจ้าค่ะน้องเพื่อนจ้าโคงๆๆๆๆๆ้งโค้งโค้งงลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนเพื่อนจ้า ปรากฏการธรรมชาติคะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะลางแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะอืมเริญนะคะฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะ สวยงามมากเลยจ้าก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วยเดยตามรุ้งสิคะว่าเพื่อนดูิมีซ้อนกันเลยครับเพื่อนๆรุ้งตัวใหญ่นะคะรุ้งใหญ่มากเลยจ้าทางนู้นมองไม่เห็นเนาะมันติดบ้านเสียดายจังไม่เห็นทั้งหมดเนาะ กลางแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนลางไปแล้วนะคะอืมการหลังจากฝนตกนะคะเ,เพื่อนสวยงามมากนะคะหลังจากฝนตกมุกป่าหลังฝนสวยงามประมาณนี้นะคะรุ่งกินน้ำงานแท้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจะคื้นตื่นเช้ามาปรากฏการรุงร้งรุ้งซ้อนการสองสองตัวเลยนะคะเพนก็เลยไม่เห็นทั้งหมดเนี่ยเห็นตรงที่ลงลงหลักค่มปรากฏการธรรมชาติอันสวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะเพื่อนๆจ้า ปรากฏการหลังฝนตกเนาะอะก็ฝากไว้แค่น uh, anyway, ี uh, ้ก่อนนะคะบายบายค่ะต่จารยน่าจะเห็นทั้งหมดน่ะเพราะว่ามันติดบ้านกันเลยค่ะน้อเพื่อนๆจ้าโค้ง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 ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้าปรากฏการธรรมชาติก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมคางๆนี้ลงที่ต้นกล้วย เดินตามรุ้งสิคะวา่าเพื่อนดูสิมีซ้อนกันเลยครับเพื่อนๆรุ้งตัวใหญ่นะคะรุง้งใหญ่มากเลยจ้าอ้ก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมข้างๆนี้ลงที่ต้นกลว้วยเดินตามรุ้งสิคะวา่าเดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม ไปดูข้างไปจะได้เจอไหมลุงลงกินอะไรตรงไหนลงกินน้ําตรงไหนหรอรุงลงกินน้ําตรงไหนหรอจ้ารุงกินน้ำงามเทก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมข้างๆนี้ลงที่ต้นกล้วยเินตามรุงสิคะารมเจริญน,นะคะฝั่งนี้ก็กิน น้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะสวยงามมากเลยจังแล้วนะคะที่อยู่ที่ลงต้นมะพร้าวนะคะค่อยเลือนล่างไปแล้วนะคะอืมเอ้สวยงามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝั่งห้วยทางโน,น้นก็ลงต้นกล้วยเหมือนเดิมท <c oughs> า,างนี้ลงที่ต้นกล้วย <c oughs> เดีตามรุ้งสิคะ เดินเข้าไปดูข้างๆนี้สิจะได้เจอไหม <laughs> เข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหมสวยงามจริงๆเลยทางนี้ลงไปกินฝางห้วยทางนนตักการหลังจากฝนตกนะคะเพืเ่อนๆสวยงามมากนะคะหลังจากฝนตกมึงคะน,นะเพืเเ่อนจ้าโค้ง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  ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะปรากฏการธรรมชาติคืนตื่นเช้ามาปรากฏการรุ้งรุ้งซ้อนการสองสองตัวเลยนะคะเดินเข้าไปดูข้างๆนี้ซิจะได้เจอไหม <c oughs> เข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหม ปวาหลังฝนสวยงามประมาณนี้นะคะร, <Iya. S 1> รุงกินน้ำงานแท้อ่าคลิล Credit. ปนี้ก็ฝากไว<ม>้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้าค่ะเพื่อนๆจ๋าโค้ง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 โคโคงโค้ลงสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าปรากฏการธรรมชาติเดินเข้าไปดูข้างๆนี้ซิจะได้เจอไหมเข้าไปดูข้างดิจะได้เจอไหเ็มเจริญนะคะ ฝั่งนี้ก็กินน้ำที่ห้วยของบ้านห้วยเรานะคะสวยงามมากเลยจังนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะเพื่อนๆจ้าปรากฏการหลังฝนตกเนาะเจริญนะคะ